ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามนะครับต้อนรับเข้าสู่ช่อง teeeasytv ทุกคน วันนี้เรามาหาเห็ดแดงกันนะทุกคน วันนี้เรากลับกับแม่เหมือนเดิม วิธีการหาทุกคนมันก็ไม่ยากนะครับ แล้วก็เอาไม้ไม้ไผ่ที่เราเตรียมมาเนี่ยคุ้ยเขี่ยตามใบไม้ทุกคนเปิดตามใบไม้เนี่ยมันจะอยู่อย่างนี้แหละเนี่ยอยู่ตาโคนต้นเพกต้นหญ้าพวกนี้แหละครับทุกคนเยอะๆเห็ดเห็ดป่านี้เยอะเพราะเขาบอกว่าเขาได้แล้วทุกคนไปเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าไป ทุกคนเราเจอเห็ดแดงแล้วทุกคนที่นี่ที่นี่ เห็ดแดง ทุกคนดู เราเจอแล้วโอ้โหดอกนี้กำลังดีเลย นี่ผมได้ดอกนี้ แล้วก็ดอกนี้ทุกคนนี่ เห็นไหม ดอกนี้กำลังน่ากินดอกนี้กำลังสวยเลย ทุกคนเจอแล้วทุกคน เราเจออีกดอกแล้ว โอ้เห็ดแดงนี่มันเป็นฤดูเห็ดแดงนะทุกคนนะ มันน่าจะมีหลายดอกนะเนี่ย โอ้ นี่ กำลังสวยงามเลยทุกคน โอ้นี่นี่มีดอกเล็กด้วย มันจะอยู่เป็นหมู่นะเนี่ย เห็นไหม ถ้าเจอดอกมันจะอยู่กันเป็นหมู่เลยนะครับ
เอาสายก็สายเลย มันเท่าแล้วก็สายเลย
นี่ นี่นี่ทุกคนเห็น หาต่อมันอยู่ใกล้กันนี่แหละ อืมมันอยู่กันเป็นหมู่หมู่ เราเจอแล้วทุกคนนี่นี่เจอหมู่ใหญ่ เนี่ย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  โอ้ มันมีบางตัวมันแก่นะทุกคนเนี่ยเนี่ย
ค่อยๆ
อืมอีกดอกนึงทุกคน ดอกนึงโอ้โหดอกนี้กำลังดีเลยเนี่ย โอ้ยนี่ไง
เป็นหมูทุกคน
อืม เฮ้ย นี่ทุกคน ดอกกำลังดีกำลังไปปิ้งกินทุกคน อะไรวะเนี่ยอะไรพันตัวเต็มไปหมดเลย <laughs> เฮ้ย วางลงไอ้ มันน่าจะมีใกล้กันนี่แหละหาหาหา ตอนนี้ผิดสูตรมากเลย เสื้อแขนยาวไม่ใส่มาทุกคนยุงกัด พลาดมากวันนี้ เราเข้าป่าต้องใส่เสื้อทุกคนดูผมใส่ดิ เสื้อแขนสั้น ยุงเป็นแมงวันเลยตอมหน้าตอมหลังนี่เนี่ย เฮ้ย จะได้กินเห็ดสงสัยเป็นมาลาเรียก่อนแน่เลย ไปต่อไปต่อทุกคนไปต่อไปเจอแล้วทุกคน นี่นี่ อันนี้เป็นเห็ดดินนะเห็ดดิน นี่เห็ดดิน กำลังน่ากินนะ เนี่ยคือป่าป่าเห็ดแดงทุกคนเนี่ยคนเต็มเลย นี่คือป่าดงเห็ดป่าเห็ดแดงนั่นเลย เป็นเป็นเห็ดที่อร่อยนะทุกคน เห็ดแดง เดี๋ยวเราเสร็จจากป่านี้เราก็จะไปหาหาเห็ดเพาะต่อหนูแม่อยู่นู่น แม่หาใหญ่เลย นี่คือป่าเห็ดแดงกับเห็ดดินนะทุกคน เนี่ยมันออกเต็มเลยนี่ไง มันแก่แล้วนี่ทุกคน โอ้ยกล้อง โอ้ยอ๋อนี่ได้อยู่นี่นี่ เราไปล้างน้ำมันแก่แล้วเนี่ย แต่ยังกินได้อยู่ เอาไป ใส่ใส่กันรวมๆกัน ถ้ามันออกมันจะออกเป็นใกล้ๆกันอย่างนี้แหละทุกคน มันจะไม่ไม่ไม่ห่างกันนะ เดี๋ยวเราออกจากป่านี้เราก็จะไปหาเห็ดเพาะต่อ เห็ดเพาะกิโลละ เจ็ดแปดร้อยนะครับทุกคน หายาก ยิ่งออกใหม่ๆราคาดีมากเลย เห็นแม่ได้แล้ว นะ
นี่อันนี้อันนี้
นี่ไงนี่เจอแล้วแม่คุยเจอแล้วมา นี่
ฟังเสียงเสียงสิ
นี่ เนี่ยเห็ดดินเนี่ยใช่ไหมแม่ นี่เห็ดดินดอกกำลังน่ารัก ดอกกำลังน่ารักเลยทุกคน ผมหาใบตองมาลองก่อน เอาใบตองมาลองก่อน อืมใบตองใบเล็ก เอาใบเนี่ย ไม้ เดี๋ยวเราลองก่อน ทุกคน ดูไม้เขี่ยไม้เขี่ยปลิวไปกับมือเลย เห็ดแดง ปลิวไปกับมือเลยทุกคน ผลงานของเรา คือปลิวปลิวไปกับมือจริงๆทุกคน หัวไม้เขี่ยเนี่ยมันเขี่ยอย่างเงี้ยเขี่ยเบาๆนะ เห็นกระดาษเราเห็นใบไม้ใบตองเนี่ยใบไม้มันพองๆขึ้นมานะ เราก็เขี่ย นี่แล้วทุกคนนี่นี่นี่เห็ดแดงเห็ดแดง
เจอแล้วทุกคนดอกเข้า
ดอกมันเท่าแล้วทุกคน อืม ดอกมันเท่าแล้วนี่ ดูดิ มันเปื่อยแล้วแม่เอ้ย
โอ้ยจะไปเสื้อตื้นกัน
เปื่อย
มือไว้กัน
จะมาก็จะบัวเนาะ
จะไปเห็นเสือจะบอกให้มันเข้าละ
อืม คือว่าก็จะบ่เห็น
อืม เดี๋ยวค่ะ
อืม
เขาเจ้าเขาเจ้าเอาไว้
คนได้แล้วทุกคน
ได้แล้วทุกคนมันง่อยอันนึงแล้วทุกคน
อืมมันง่อยอันนึงแล้วนี่
ที่พี่เดตี้
อืม
ได้ทุกคนมันลามมาหอดทาง
สองดอก อืมลามไปนู่นทุกคน สามดอก
มันลามมาฮอดทางทีนี้ทำไม
แม่บอกมันลามไปทอดทางพูนเห็นไหม อุ้ย ตรงนี้สี่ดอกเลยทุกคนดู ดอกกำลังน่ากินเลยเนี่ย
เราเห็นแล้ว
อืม
ไม่ใช่หรอ
ดอกกำลังเป็นแต่แซ่บเลย
ไปฮอดเห็นตัวที่มีสิ่งไหนตัวนี้ก่อน ยางยืดมันเมื่อ ยางยืดมันเมื่อที่ มันมาชิมกันมีจะเชื่อลงนี่
ย่างเขาเจ้าคั่วก็ฮ้อนแล้วเนาะ
ยิ่งไปเห็นจริงก็เออ เนาะ เขาจะบุกบ่ฮอดอีกเนาะมันให้ต้องมันกินได้บ้างน้อยกินบ่ก็อย่าง
เติมพลังก่อนทุกคน
ให้มันกินก็มาอยู่แล้ว
เติมพลัง เติมพลัง เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ
ผู้ที่เห็นก็ไปอีโต้อีโต้นี่กูจะบ่ฮอดเห็นมันก็ไม่ได้กินข้าวกินน้ำ มันก็ไม่ได้ออกมาจากห้องจากมัด แมวก็ได้คนก็ได้
ได้แรงไปต่อ
ลงไปปะเนี่ย
อืม
ตัวเราไก่แล้วหวานเราได้
อืมเจอแล้วทุกคน
ขอนไหมเอาสิ
มามามา
ที่เอาขอนไหมเอาขอน
อืม
ที่แค่ที่ข้างหลังแกเนาะดอกตามที่นี่ก็ขายบ่เนาะที่เจ้าพี่ไปดอกแล้วกูเจ้าเนี่ยนะพูดถึง
เออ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  อืมทุกคนดู โหดอกอย่างใหญ่เลย
อิ่มเนาะสามดอกมันตาดีเหรอ
อืม
มันว่า
ดอกใหญ่มาก ใหญ่มากทุกคนดูดอกนี้ อู้
อืมงามอยู่คือเจ้านี่
อืม
เจ้างามไม่พูดอยู่เลย
ดูคนมาเห็ดเป็นสิบคน
ตั้งแต่เจ้ามาแต่เช้าหน่อยอีนี่เจ้าบ่เห็น
แล้วทุกคนนี่ โอ้เขี่ยไปเจอเลย นี่ทุกคนมันอยู่ข้างทาง เดี๋ยวมันอยู่ข้างทางนะ สองดอกกำลังน่ากินเลยทุกคน เอาละทุกคนอันนี้ก็เป็นผลประกอบการของเราเห็ดแดงนะครับทุกคน <coughs> ป่าเห็ดแดงของเราวันนี้ เห็ดแดงเห็ดดินนะโอ้โหได้แกงหนึ่งครับทุกคนดู ก็ได้แกงแล้วครับวันนี้ เนี่ยนี่คือป่าเห็ดแดงนะทุกคนดูรถจอดเป็นตลาดนัดเลย คือเยอะมากยุงก็เยอะ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะไปหาเห็ดเผาะนะครับทุกคนไปดูเห็ดเผาะกัน ไป let's go ได้ทุกคนตอนนี้เราก็จะไปหาเห็ดเผาะกันต่อนะ ดูบรรยากาศข้างทางก็มีแต่สวนยางนะทุกคน สวนยางอย่างเยอะถ้าไหนอีสานปลูกยางได้แล้วนะทุกคนเนี่ย
โอ้ยนี่นะผม
อืม ดูดิ สวนยางกัน เส้นทางลัดนี้จะไปค่ายพระยอดนะครับ ไปตัวจังหวัดนครพนมได้นะ ไปสนามบินก็ได้นะทุกคนเนี่ยเส้นเนี้ย ไปเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อไปหาเห็ดเผาะกันต่อทุกคนไป